ครับ ไลฟ์นิดเดียว พอดีพี่หนุ่มโทรมา ว่าดราม่า อะไรนะดราม่าเรื่อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ถามมาโทรมาถามความเห็นตอนแรกผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้จริงพี่หนุ่มโทรมาพี่โน้ตคิดเห็นยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนดราม่าที่ battle กันหรือเปล่าระหว่างเบิ้ลปทุมราชกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พี่หนุ่ม เลยโทรมาขอความคิดเห็นผมว่าพี่โน้ตรู้เรื่อง เขาดราม่ากันยังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปอ่านดูก็เลยอ๋อนี่เหรออะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามในมุมมองผมเนาะ ถามในมุมมองผมนะอันนี้เบิ้ลน่ะผมก็รู้จักเนาะ เบิ้ลผมรู้จักเคยไปดื่มไวน์กับผมที่บ้านผมที่กรุงเทพด้วย เนาะ คืออย่างนี้ ถามว่าพี่โน้ตคิดเห็นยังไงผมคิด ความคิดผมเนาะ ผมรู้ว่า character อาจจะเป็นคนตลกโน่นนี่นั่นแต่บางทีน่ะ บางทีถ้าสนิทกันจริงๆนะ ถ้าสนิทกันจริงๆเราจะไม่พูดเอาตรง เบิ้ลอาจจะ ลืมคิด เบิ้ลอาจจะ คิดน้อยไปหน่อย ว่าสามารถพูดหยอกโน่นนี่นั่นได้เพราะสิ่งแต่ว่าเบิ้ลอาจจะลืมไปว่าเฮ้ยคนเรามันต้องมีเรื่องมันคนเราเลยนะ มันจะมีไม่กี่เรื่องหรอกที่ไม่อยากให้คน เอามาทำเป็นเรื่องตลก อันเนี้ยบอกเลยว่าเบิ้ลอาจจะคิดน้อยไปนิดนึง เรื่องตลกของเราอ่ะอาจจะเป็นตลกร้ายของเขาก็ได้ ก็ใช่แหละ character ของเราเป็นคนแบบพูดนู่นเนี่ยแต่เรื่องบางเรื่องอ่ะมัน sensitive สำหรับคนฟัง ในฐานะที่ผม มีประสบการณ์มาแล้วเชื่อไหมว่าผมมันมีเพื่อนอยู่คนนึงเนี่ยเพื่อนผมไอ้หนุ่ยเนี่ย ผมอยากจะด่ามันอยากจะหยอกอยากจะแกล้งมันอยากจะแซวมัน อยากจะว่าอะไรมันผมก็ว่าเพราะผมคิดว่ามันไม่โกรธเราเป็นเพื่อนกันสนิทกันแต่ที่ไหน ได้ มันก็จะมีบางเรื่อง ที่เขาไม่ชอบ ที่เขาไม่ชอบไม่ใช่ว่าเขาจะโอเคกับเราทุกเรื่อง อันนี้ผมพูดเลย ไม่ใช่ว่าเราสนิทกับเขาหรือ สนิทหรือไม่สนิทไม่รู้อ่ะต่อให้เป็นเพื่อนสนิทกันมากขนาดไหนก็ช่าง เอาพูดตรงนะต่อให้สนิทกันมากขนาดไหนก็ เราก็ต้องคิดถึง ความรู้สึกเขาด้วยว่า เฮ้ยเราพูดออกไปแล้วโอเคแหละกูไม่ได้คิดอะไรกูพูดไปแต่คนที่เขาฟังอ่ะเขาคิด เขาคิดเอาพูดตรงๆเลย ผมก็ไม่รู้นะ ว่า ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่ะแกโพสต์อันนี้หมายถึงใครหรืออะไรอยู่ผมไม่รู้นะ แต่สำหรับผมอ่ะผมบอกเลยว่า ในฐานะที่ผมเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาเบิ้ลคิดน้อยไป เขาอาจจะไม่ happy กับเรื่องที่เราแซวเขา ได้เสมอไปมันต้องคนเรามันต้องมีเรื่องบางเรื่องแหละ ที่มันค้างคาในใจอ่ะ แล้วก็เรื่องลูกอ่ะมันเป็นเรื่องที่หนึ่งแหละผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาต่อสู้ เขาฟ้องศาลขึ้นศาลกันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะเรื่องลูกน่ะเขาขึ้นศาลกันเป็นเรื่องเป็นราวแสดงว่าเรื่องลูกอ่ะมันต้องสำคัญกับเขาฉะนั้น เราก็ต้องคิดแหละว่า ถ้ากูพูดไป เขาจะรู้สึกยังไงวะ มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะแซวเรื่องอื่นนางไม่โกรธนะ เอ้าคอยถามนะมูเจ้าไปแซวนางว่ากระตุ้งกระติ้งจังสั่นจังสี่นางไม่โกรธนะ เรื่องจริงนางไม่โกรธแต่ว่าเรื่องนี้บอกเลยว่าเรื่องที่เบิ้ลพูดอะผมไปนั่งดูยังว่ามันก็แรงสำหรับผมอะผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันแรงไปอยู่นิดนึงอันนี้ในมุมมองของพี่นะของผมนะ เขาอาจจะเซนซิทีฟก็ได้ ต้องถามก่อนว่าเรากับเขาอ่ะสนิทกันมากน้อยแค่ไหน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครมีเงินมากใครมีเงินน้อย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ว่าใครคนติดตามใครมากคนติดตามใครน้อยเรื่องเงินอ่ะตัดออกไปได้เลย มันเป็นเรื่องของความรู้สึก ใช่แหละ มันไม่ใช่เรื่องของเราเราก็พูดได้ แต่เขาอ่ะจะสนุกกับเราไหม อันนี้ต้องคิดนะว่าพูดออกไปแล้วน่ะ เขาน่ะจะโอเคกับเราไหมเขาจะสนุกกับเราไหม limit ในการแซวเพื่อนอ่ะมันแซวได้มากน้อยขนาดไหน ว่าแมนว่าขึ้นซื้อว่าสนิทกันอยากจะว่าอยากยังไม่ได้ฉันผ่านมาแล้ว ฉันเกือบเสียเพื่อน เพราะความแบบนี้แหละเพราะความคิดว่า ก็มึงเป็นเพื่อนกูอยู่ด้วยกันกินโน่นเนี่ย ไม่ใช่ เฮ้ยคนเรามันไม่ได้แบบ คนเราอ่ะบอกเลยในโลกใบนี้ มันก็จะมีสักเรื่องแหละที่ไม่อยากให้คนพูดถึง เพราะมันเป็นเรื่องปมในใจ ไปดูคลิปแล้วไปดูแล้วไปกับไปนั่งดูเมื่อกี้ไปนั่งดู แล้ว สังเกตสีหน้าผู้ใหญ่บ้าน นางก็หน้าถอดสีอยู่ นางก็หน้าถอดสีเนาะ เบิ้ลนี่ผมก็พอรู้จักผมอาจจะไม่ได้สนิทกับเบิ้ลมากแต่ผมก็พอรู้จัก จริงๆเนาะ อยากฝากไว้นิดนึงนะครับว่าการที่เรา จะไปแซวเขาแซวอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเขาโอเคไม่โอเคเรื่องอะไร อันไหนที่เราแซวได้แซวไม่ได้เนาะ เนี่ยมันก็เลยกลายเป็น กระแสกลายเป็นดราม่ากัน ไม่มีใครเรื่องตลก เรื่องเขาจะเป็นเรื่องตลกของเรา แต่อาจจะเป็นตลกร้ายสำหรับเขาก็ได้ เรื่องลูกสำหรับบิ๊กอ่ะ คือเรื่องใหญ่ ถ้าไม่เรื่องใหญ่ เอาตรงครับว่ามันถามว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาอ่ะ เขาว่าไปหาอ่านฟ้องเป็นผู้ปกอะไรเนาะเป็นบุตรเป็นหยัง ดอกบ่กล้าขึ้นโล่งขึ้นศาลกันดอกพี่น้อง แต่มันก็ต้องเป็นเรื่องใหญ่ล่ะเอา ให้คิดแบบนี้กับพ่อ ไข่มันบ่คิดมันก็สิมาหัวซ่าอย่างฟ้องให้หยังกันบ่ขนาดไอ้ส่งเงินไปโน่นนี่นั่นบ่ได้อยาก รับรองเขาเป็นโน่นนี่นั่น เขาเป็นเรื่องใหญ่สำหรับบิ๊กอะนะแต่เรื่องเนี้ยคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยเขาขึ้นศาลเขาเที่ยวไปอุดรเที่ยวไปอำนาจ ศาลครอบครัวเยาวชนเสียมันคือเรื่องใหญ่มันคือเรื่องเซนซิทีฟสำหรับเขา ฉะนั้นเราจะไม่แซวเรื่องนี้เนี่ยมันต้องคิดแล้ว เนาะ และมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครมีเงินมากเงินน้อยไม่ได้เกี่ยวมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย มันเป็นเรื่องของความรู้สึก